นักรบหมากรุกเหรอวะ ดูดิ แม่งพาม้ามาข้างหลังอย่างกับรอนวิสลีย์ไป แบบทีเผือ ตัดไปเลยละกัน เออ Come on come on come on สองตัวไปลูกพ่อ หุยแสดงแสดง เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่ง จัดเลยที่เปทูวิน เสริมดวงได้ไม่จบไม่สิ้น เพราะเปทูวินมีแพ็คให้ฟินมากมาย ราคาโคตรถูกจ่ายสบาย จะรอช้าอยู่ใหญ่ต้องเปทูวิน เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆ เยอะแยะมากมาย ผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง ขับรถกินข้าว แม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับ และอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลาดไลค์นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกม ro Origin นะครับโอ้โหดูเท่ปะ แม่งโคตรเท่ว่ะ Scholar เนี่ยเป็นอาชีพที่แบบ เมื่อก่อนอะตอนเล่นก็คือว่า ไอ คิว ไม่สูงเล่นไม่ได้ ต้องเป็นคนที่มีไหวพริบ เฮ้ย มาแล้วพื้นน้ำเสกพื้นไฟ ไฟเดเมจไม่ เป็นไงเฮ้ยพื้นสายฟ้า นี่เป็นไง เฮ้ย พอทำมันบอมเวฟกูมั่วไอ้จอดเนี้ยโอเคนะครับผมก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็น ทิ้งวิสาทไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเออน้อยอกน้อยใจนะครับผมแต่ไม่ใช่ประเด็นวันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดกันในชุดของนักรบหมากรุกเหรอวะ ดูดิ แม่งพาม้ามาข้างหลังอย่างกับรอนวิสลีย์
Keep going, mate. Don't give up. Knight to h three.
เสื้อเท่แต่แก้มนี่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ อันนี้มันไปสายรถซิ่งซะแต่ก็คือตารางหมากรุกเข้าใจได้นะครับผมอ่ามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับผมไฮไลท์ของตู้ตู้นี้นั่นก็คือนะครับหลังม้านะครับผมเขาบอกว่า หลังตัวนี้นะครับผมหลักๆเลยนะก็คือ Movement Speed สามเอ Max Attack นะครับผมต่อมามี Ignore Def นะครับผมแล้วก็เมื่อบวกสิบนะครับได้ option พิเศษอีกนะครับมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติด bleeding อ่ เย็ดเด้สถานะ bleeding ว่ะเออและเมื่อบวกสิบสองนะครับผมเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะ bleeding นะครับจะได้รับ M damage และก็ Physical Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เรียกได้ว่าแบบเลือดกูไหลไม่พอยังโดนแบบขย่ำแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหลังที่ควรมีเก็บไว้นะครับน่าจะเป็นหลังที่แบบตึงๆเลยนะครับรองลงมาก็อาจจะเป็นแก้มนะครับเพราะเราได้เปลี่ยนอาชีพมาแล้วมันอาจจะต้องมีการคุกวงในกันบ้างนะครับผมอันเดิมของผมมันก็ดีอยู่แล้วแหละบวกเก้านะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยการที่จะเล่นเสกสกอร่าให้มันเด็ดดวงเด็ดตึงมันก็ต้องมีค่าของ เอช พี ด้วยในการเข้าประชิดวงในต่อมาก็คือชุดครับอันนี้ให้เรื่องความสวยอย่างเดียวเลยการ preview ดูดิ เท่มากส่วนที่เหลืออย่างอื่นก็สวะนะครับผมเพราะว่าความสามารถมันคือการตีธาตุดินนะครับ monster ดินแล้วก็หมวกนะครับตู้หนึ่งก็ต้องมีเกลืออยู่แล้วอย่างหนึ่งก็อันนี้ก็คือหมวกเราออกเร็วมาทุกครั้งเลยนะครับผมสองคลิปติดแล้วถ้าคลิปนี้ออกเร็วอีกนี่ก็คือ เหงาเลยนะเออไป แบบทีเฮ้อจัดไปเลยละกัน เฮ้ย ทำไมกูรู้สึกดีใจที่มัน drop เป็นสีม่วงให้เราได้เออทำคลิปวิดีโอต่อกูได้ไม่ต้องไปนั่งเปิดสัตว์เลี้ยงอีกต่อไป Rabbit Glasses นะครับผมมากับ Sleepy Rabbit นะครับผมแว่นกระต่ายพร้อมกับเออเออช่างแม่งนะไปโหลที่สอง เฮ้ย อย่าโหยหาเพราะเขาจะมา และหลังมัก โอเคมาแก้ม มาเป็นแก้มก่อน โลที่สามไปครับไฮไลท์ของเรายังไม่ออก เพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหม่วงว่ะ ตอนนี้มาได้แล้วตอนนี้มาได้แล้วโอเคแล้วตอนนี้มาได้แล้วเพื่อนไม่ต้องลีลานะครับสามม่วง บังคับแยกชิ้นส่วนไปเลยไหมล่ะ โลที่สี่ครับผม เปิดขัดดวงก่อนสักหนึ่งที skip อุ้ยเขายังออกม่วงอีกเหรอวะไม่ดวงดีจังวะอีกสักหนึ่งทีดิ skip อ่าไป สิบครั้ง จุ๋ม โบ๊ะม่วงวะ อุ้ย ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ จุ๋ม ปุ๊ด อุ้ย ทำไมรู้สึกเขาปรับ rate ปะเนี่ยทำไมรู้สึกมันแบบ rate มันดีกว่าเดิมวะ Fancy Night นะครับผมไป อ่ะหลังมาจบๆไปพอละ อ่า rate ปกติแล้วสงสัยเยอะไงมึงสงสัยเยอะเกินไปก็เอา rate ปกติไปไป เออซากุระ headwear ซากุระ lip accessory เริ่มมีกลิ่นละเริ่มมีกลิ่นละ อืมเอาไปสักห้าสิบแมว บาโฟเมตคอย ไม่ต้องคอย เอาเลยละกัน จุ๋ม ทอง ยินดีต้อนรับหลัง ไอการที่เราได้เร็วแล้วไปเปิดสัตว์เลี้ยงมันก็ไม่ได้แย่นะเอาแล้ววะ ความสนุกเริ่มบังเกิดขึ้นแล้ววะ เออ Come on come on come on จบสวยครับ เรียบร้อยนะครับผมมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวะตีแถมตีบวกให้ทีนึงด้วยแบบเอาปะ เอาอยู่ไหนวะเนี่ย equipment นี่ ใส่เลย ซัมมา นี่มาดูในตู้ครับมาแล้วลูกจ้านี่ เย็ดเคหลังม้าว่ะวิ่งเร็วขึ้น บิดดิ้งด้วย ตึงๆแต่แก้มหูฟินเฮมนี้กับแก้มอ่ะขอดูแก้มหน่อยสิ ไม่เท่ว่ะผมว่าแก้มไม่เท่อันเนี้ยมันดูเท่ดีนะมันดูเป็นแบบเออพวกบ้าเวทมนต์ดีอะลัทธิอะไรนะ มันดูเป็นพวกลัทธิแต่ต้มหมูนี้น่าจะน่าจะเข้าสุดกับชุดของเสกอ่ะโอเคไปคลิปก็จบไวเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าดวงของผมมันดีเกินคาดเดี๋ยวผมเปิดสัตว์เลี้ยงให้สักหน่อยละกันไป อันเชิญ และ และ ดูเรื่องไปต่อ แถมแถม อีกกี่ครั้งการันตีนะโหเต็มข้อเลยดิไอสัตว์ ร้อยยี่เลยดิ ออกก่อนไป การออกก่อนเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ดีนะแต่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในช่วงหลังๆอะนะ โอเคไข่แม่งยังไม่ทันสั่นแตกแล้วไอ้เหี้ย กาน้ำร้อนหรือเปล่าโซฮี เฮ้ย กาน้ำร้อนไม่น่าเรียกเลยอ่ะงั้นกูเรียกก่อนเออกวางกวาง กวางมาเลยลูกพ่อ เฮ้ย โอ้ยอีกแล้ว กวางกวาง กวาง นี่ไง มาเป็นชิ้นส่วน โอเค ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง โอเค เอิบ เอิบ ครึ่งทางครับ ไอ้หนุ่มอย่าให้ป้าผิดหวัง ว่าการันตีอีกอะทรงเนี้ย ผมว่าทรงนี้นี่ก็คือการันตีแน่นอนถ้าเห็นตัวผมเมือกเมือกไม่ต้องตกใจนะครับผมยังไม่ได้อาบน้ำนะ หยิบเสื้อมาใส่แล้วก็อัดเลย แบบเปรี้ยวๆอ่ะเข้าใจปะ หรือว่าดวงมันหนีกลิ่นเปรี้ยวผม เฮ้ย โอ้โหชัดเลยเก้าสิบสองเข้าไปแล้ว ไม่มากไม่ไม่ ไม่มากไม่ไม่ โอเค รู้กัน หนึ่งศูนย์เจ็ด เอาจนสุดเลยอ่ะ สองตัวไปลูกพ่อ หุยสแดงสแดง เรียบร้อยเอิร์ธลอร์ดอารวาสได้อัญเชิญสัตว์เทพเอิร์ธลอร์ดออกมาแล้วโชคดีมากเลยโชคดีมากเลย โห สัตว์เทพ เฮ้ยเฮ้ยโอ้นึกว่ามีรู อัพ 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 เออใครจะอยู่ก็อยู่กูไปก่อนแล้วกันนะโอเคครับผมเรียบร้อยนี่ครับสำหรับการเปิดในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็เอาหลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เอิร์ธลอร์ดมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเออจะจะพูดว่าไอดีเติบโตก็แลดูมันจะแบบกระแดกปากไปอะนะนี่ครับผมเมื่อได้รับ damage ที่รุนแรงถึงชีวิตจะเข้าสู่สถานะนะครับ Invisible สามวินาทีและฟื้นฟู เอช พี นะครับถึกขึ้นอีกหนึ่งรอบแป้งเบ่งกาม กูไม่ตายสายยั่วยูนะครับผมอ่ะโอเคโอเคจะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเราเช่นเคยนะครับผมและสำหรับวันนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับอยากจะดูคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ